วิงเวียน หน้ามืด ใจสั่น อ่อนเพลีย นอนยังไงก็รู้สึกนอนไม่พอ ผิวแห้งกร้าน หน้าซีด นี่คืออาการของโลหิตจางค่ะ ซึ่งโลหิตจางแบ่งตามกลไกการเกิดได้ 3 สาเหตุดังนี้ค่ะ 1. การสร้างเม็ดเลือดแดงลดลง การขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดงอย่างธาตุเหล็ก โฟลิก และวิตามิน B12 โรคไตเรื้อรังทำให้ขาดปัจจัยในการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง โรคเรื้อรังบางอย่าง เช่น โรคมะเร็ง โรคข้ออักเสบ โรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน 2. การทำลายเม็ดเลือดแดงมากขึ้นในร่างกาย ซึ่งเกิดจากโรคกลุ่มที่เป็นสาเหตุให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายกว่าปกติ อย่างโรคทาลัสซีเมีย โรคเม็ดเลือดแดงแตกง่าย อันติดเชื้อมาลาเรียคอสติเดียม และ 3. การเสียเลือดฉับพลัน เช่น การเกิดอุบัติเหตุ หรือเสียเลือดเรื้อรัง เช่น การเสียเลือดทางประจำเดือนในผู้หญิง เสียเลือดในทางเดินอาหาร ส่วนอาการของผู้ที่มีภาวะโลหิตจาง คืออ่อนเพลีย หน้ามืด ใจสั่น เป็นลม หมดสติ มีอาการซีด บริเวณหน้า เยื่อบุเปลือกตา ริมฝีปาก ลิ้น ฝ่ามือและเล็บ ถ้ามีอาการเรื้อรัง อาจมีอาการมุมปากเปื่อย เล็บมีลักษณะอ่อนแอและแบน หรือเล็บเงยขึ้น มีแอ่งตรงกลางคล้ายช้อนค่ะ ซึ่งอาการก็ดูจะไม่ได้เด่นชัด หรือเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตขนาดนั้นสำหรับบางคนใช่ไหมคะ จึงเป็นสาเหตุให้หลายคนมักละเลยกับภาวะเลือดจาง แต่ภาวะแทรกซ้อนจากภาวะโลหิตจางเป็นสิ่งที่ควรระวังค่ะ เพราะโลหิตจางเล็กน้อย อาจไม่มีอันตรายใดๆ แต่ถ้ามีโลหิตจางมากทำให้อ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ ใจสั่นหน้ามืดเป็นลมง่าย อาจมีอาการของโรคหัวใจล้มเหลวได้ เพราะถ้ามีโลหิตจางมากๆ หัวใจจะต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายให้มากขึ้น อาจมีหัวใจโต เกิดภาวะหัวใจวายได้ค่ะ เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดหนืด เลือดน้อย เลือดพร่อง เลือดคลั่ง หรือโลหิตจาง ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และเสริมสร้างพลังชีซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 2,000 ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคน ราชายาบำรุงพลังชีเพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชีเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณ คุณภาพ การไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399